เก่งบ่น่ะนกเก็ดทางใด
ดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาดำหน้าจ้าพี่น้องแล้วเบิ่งไอติม ไอติมเพิ่นมาส่งฮอดหม่องฮอดบ่อนเลยจ้าพี่น้อง ไอติมตัดไอติมโบราณจ้า ไอติมโบราณ
แม่นี่แม่นี่แม่เจ้าเจ้าว่า ได้จังได จอมันกันนะเว้ย โอ้ไข่ ไข่แล้ว โอ้ยอยู่ถึงกับมาเห็นไว้ ข้างนกหลาย
ห้างนก
พูนแขนอยู่หุ่นจุดจุดนักกบ
เพิ่นมาอันน่ะไอติมเพิ่นก็มาส่งฮอดหน้าจ้าพี่น้อง เพิ่นฮู้ว่าเฮาดำหน้าอยู่ไสเพิ่นก็มาขายมาส่งฮอดห้องมองฮอดมอง เป็นมันเป็นไอติมโบราณไอติมตัดจ้าพี่น้อง
อ่าเพิ่นว่าน้ำแน่ลานดูดจับจอบยันก็ได้เพิ่นบ่เสียเด้
โอ้ยแซ่บคักจ้า
ผมหมดซอยแน่ มื้อนั้นโชคให้หมานเด้อ
อย่าเพิ่งไปให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งในไอติมตัด
บ่
ไอติมตัดจ้าพี่น้อง
มันการน้องหาน งัดขึ้นเลย งัดได้ปะ
บ่ขึ้นบ่
โอ้ยมันมันคำบ่ได้เด้มันสิหมวยเดี๋ยวเด้อ
แซ่บแซ่บจ้าพี่น้อง ผู้ใดสนใจหน้าอยู่ไก่ก็สั่งได้เด้อจ้า
มองเหรอ เทลงถังนี่ มีทุกรสว่าสิ
มีทุกรสชาติจ้าพี่น้อง
แปดแปดรส ที่ทุเรียนถั่วดำเผือก
ดำหน้าจ้าพี่น้องมื้อนี้มาดำหน้า ไอติมเพิ่นก็มาส่งฮอดหมองฮอดบอน สูบน้ำดำหน้าจ้ามื้อนี้ แม่เรียวานอยู่กลางทุ่งบันไดเมียบันไดก็ได้กินไอติมเย็นๆจ้า สูบน้ำดำหน้าจ้าพี่น้องมื้อนี้ แซ่บบ่น้อแม่ลีแม่นางนี่
แซ่บแซ่บ อ้วนไปเบิ่งหมากินไอติมเด้อพุ่นน่ะ น้ำอยู่เจ้าเจ้า
ดำไปเรียนไปแล้วจ้าพี่น้องมันฝนบ่ตกเนาะ
อือ
ระเบิงกาเฮามี ระเบิงกาเฮาจ้าพี่น้องน้ำก็บ่มีได้ลกกาผงเอา เบิ่งจักหน้อยก็สิได้กินปลาแล้วจ้าพี่น้องสูบน้ำดำหน้า เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าแน่เด้อจ้าพี่น้อง แซ่บบ่น้อฟังนี่น้อ้
โอ แซ่บครับแซ่บแซ่บ
โอ้ยอะไรเฮ้ยหยุดอยากน้ำ
แป๊บซี่ก็อยากกินไอติมเนาะ
อืมโอ้
โอ้กินข้ามไงแท้
เออ
นะ ข้ามหน่อยๆ เย็นแล้ว
มันโดนไปติ๋ม กินแล้วข้าออกดูด คนนี้ก็กินน้ำตัวละ เวลา เย็นแซ่บว่ะ
คลิปนี้ขอจบไปแค่นี้เด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามมาดอกเกศ บ้านนาเนี่ยจ้าสวัสดีค่ะ